ดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อ มหัศจรรย์ละสิเหงาอะมาหาหน่อยแต่จักรยานฉันพังเนาะพ่อกับแม่ฉันไม่อยู่4 วัน วะนี่นะครับวานพ่อมึงสิเตะเข้าขวาไปแล้วโอ้โหเป็นลูกที่เหลือเชื่อจริงๆครับพี่น้องครับ เฮ้ย
Some tags, only got $20 in my pocket.
Rare item โอ้โหหวันผมจะทำให้ทุกคนในห้างสนใจผมนะ สนใจกูได้ เฮ้เพื่อนอยู่บ้านปะวะ
I don't really fuck with you niggas, you niggas is clowns. Make it.
อย่าปิ้งนกเลยค่ะบอก
Up and down up and down up and down
ถ้าคุณอยากจะเต้นคุณก็เต้นได้
ทำอะไรวะนะ เท่เสือกหน่อย
ช่วยอ่านหน่อยครับ ตกลงค่ะ
เธอตกลง
เชิญคู่บ่าวสาว
จูบกันได้
ผมรักคุณนะเอาเลยเพื่อนไม่มีคนเปิดเลย เอาละ
หลักฐานคาตาแชะ
เฮ้เพื่อนทำไมนายถึงฮอตอย่างนี้ล่ะเพราะฉันมีตาสีฟ้าตาสีฟ้ากลับก่อนนะ
สาวๆ แฮ่
เธอสวยที่สุดในโลกเลยนะ ว่าไงเพื่อน เพื่อนพ่อมึงดิเมื่อคนที่คุณชอบทักมาหาคุณต้องลงอินสตาแกรมฮะ มันมหัศจรรย์มาก มหัศจรรย์มากเมื่อคุณเดินผ่านหน้าห้องคนอื่นตอนที่เขายังเรียนยังไม่เสร็จ
จานไปก่อน5 นาทีว่ะ จานกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย
ความรู้สึกของคุณเมื่อคุณฟังเพลงเศร้า
มาเอาความรักฉันไป
เศร้าเลยกูเมื่อเพลงโปรดคุณมา
ไปเลยอีดอกฉันเกลียดเธอเรามาเป็นเพื่อนกันไหม
แฟนกลัว กรุณาฝากข้อความหลังจากได้ยินเสียงสัญญาณเมื่อคุณเล่นโทรศัพท์ก่อนนอน กอไก่มันอยู่ไหนวะเนี่ย แซกอย่าเล่นมายากลในห้องเรียน นั่งลงแดกน้ำลุกขึ้นแดกน้ำนอนก็แดกน้ำตื่นมาแดกน้ำ เธอดูนั่นสิ <laughs> เอ๊ะเฮ้อย่างนั้นมันไม่แฟร์เลยอะไรของพวกมึงเนี่ยขอหมอฟังเสียงหัวใจหน่อยนะครับ สบายดีขี้เป็นก้อน ยัดแม่กูทำลายสถิติได้ ได้ห้าดีใจยังก็ได้500ไปทำงานได้แล้วไอ้ขี้เกียจ เมื่อคุณเข้าผับครั้งแรก อาจาบะจะจิงจาบะจะอาจะจิงจาบะจะ มาจา
เสาอะไรถอนไม่ได้ เสาปูน ผิด เสาร์อาทิตย์เพราะธนาคารปิด คนกวาดขยะกลัวอะไร กลัวคนทิ้งขยะไง ผิด กลัวแม่มดเพราะแม่มดแย่งไม้กวาดไปขี่ พยาบาลกลัวหมออะไร อาจจะเป็นหมอผี ผิด พยาบาลกลัวหมอฟัน พระอะไรไม่ห่มจีวร พระขี้ร้อน พระประแดง พระอะไรไม่ห่มจีวร พระประแดง พระรามหนึ่ง พระอะไรไม่ห่มจีวร พระรามหนึ่ง พระรามสอง พระอะไรไม่ห่มจีวร พระรามสอง พระรามสาม พระอะไรไม่ห่มจีวร เดี๋ยวกูขอทำสมาธิสักครู่ แล้วกลับมาคิดกันต่อนะครับ